คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆวันนี้ตั้มมีแนวทางหวยมาเลมาฝากนะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะคะเพื่อนๆคะเรามาดูผลหวยมาเลงวดประจำวันที่10ที่ผ่านมากันก่อนนะคะ หวยมาเลออก041ค่ะเพื่อนๆแล้วก็36นะคะ041 41เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะตั้มให้ชอบ14นะคะเข้าเป็นตัวกลับเนาะ ส่วน36นะคะเลขในตารางมีเลข3กับเลข6นะคะเพื่อนๆแต่ต้องไม่ได้เจาะ3 36ให้นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลข3นะคะเพื่อนๆต้องให้เด่น9และ3สำหรับเพื่อนๆที่รูดเลข3นะคะก็จะเข้า36นะคะเราปังสุดๆเลยนะคะเราเข้าทั้ง2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างนะคะรูด3นะคะเพื่อนๆ เราไปตามกันต่อนะคะ แนวทางหวยมาเลค่ะงวดประจำวันที่13เดือนมีนาคมปี64นะคะเพื่อนๆเลขในตารางมีเลข0เลข8เลข3เลข7เลข6 1แล้วก็4นะคะเพื่อนๆเลขเด่นอยู่ตรงกลางตารางเหมือนเดิมทุกๆคลิปนะคะ เด่นเลข7กับเลข6นะคะ เลข7ก็จะมี70 71 78นะคะ70 71 78เลข6มี61 64แล้วก็67นะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข3นะคะ กันเลข3มี30 34แล้วก็38ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆต้อมชอบเลขข้างบนนี้เลยนะคะ08 37 68นะคะเพื่อนๆแล้วตัวสุดท้ายก็คือ81ค่ะ14ออกไปแล้วนะคะ14ออก41ไปแล้วเนาะเพื่อนๆท่านไหนชอบก็กัน14ไว้นะคะเพื่อนๆที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลข7รูดเลข6นะคะวันนี้เนาะเพื่อนๆคะต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกๆคลิปนะคะซื้อหวยอย่าลืมนะคะ อย่าลืมตัวกลับค่ะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ ไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆ มีโชคมีลาภเข้ามาในชีวิตนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย